เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกล่องนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับนี่ครับจะเห็นว่าตรงนี้โล่งอยู่ ก่อนหน้าที่เราจะทำอะไรนะครับเราต้องมาเช็คไฟก่อนแต่ที่เอาไขควงวัดไฟนะครับแตะตรงก้นมันตรงนี้แล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับเราต้องมาเช็คไฟก่อนตรงนี้มีไฟขึ้นหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีไฟขึ้นแบบนี้ก็โอเคนะครับ การจิ้มต้องจิ้มทั้งสองรูนะครับ อันนี้เราก็ต้องเช็คดูด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วเรียบร้อยเราก็สามารถทำงานได้นะครับแล้วก็ค่อยๆถอดอุปกรณ์มันออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะถอดเบรกเกอร์ออกมาก่อน เป็นเต้ารับข้างล่าง สอดงัดแล้วก็ดันเข้าไป อันนี้เป็นเต้าแบบล็อกอัตโนมัตินะครับคราวนี้สายตรงนี้ ให้เราจำไว้ดีๆเลยเราถ่ายรูปเอาไว้ก่อนก็ได้ เราเอาไขควงวัดไฟเนี่ยจิ้มเข้าไปนะครับ แล้วเราจะสามารถถอดสายออกมาได้ ปกติสายลายจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สายนิวตรอนเป็นสีฟ้าแต่ว่านี่เขาต่อเชื่อมเอาสีเขียวเชื่อมหมดเลย ในนี้เราก็จะได้สายลายสายนิวตรอนแล้วก็สายกราวนะครับแล้วก็จะถอดกล่องออกมา จากนั้นก็ตัวแป้นไฟตรงนี้นะครับ เราถอดกล่องออกมาก่อน หลักของการเปลี่ยนกรอบเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูว่าแล้วเราสามารถที่จะใช้รูที่เจาะเดิมเนี่ยจุดไหนได้บ้างนะครับเท่าที่ดูนี่คาดว่าน่าจะใช้ได้รูเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเจาะตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนที่ตัดตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นทำประมาณไหนนะครับแต่ของผมจะขูดก่อนเอาไขควงวัดไฟเนี่ยขูดให้เป็นรอยก่อน แล้วก็เอาคีมตัดตามรอยนะครับ แล้วตรงด้านนอกอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับผม ผมก็จะขูดเอาไว้ แล้วพอมันเป็นรอยแบบนี้เสร็จแล้วก็หักเลย ก็สามารถสอดเข้าไปตรงนี้ได้นะครับครอบท่อไปเลยหลังจากที่เรามาร์กจุดไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะเจาะใส่พุกอันนี้เป็นพุกที่มากับชุดของมันนะครับเป็นเบอร์เจ็ด เอาดอกเจาะปูนมาทาบความยาวก่อนนะครับ เอาเทปเนี่ยมา mark เอาไว้ดอกเจาะปูนเราเริ่มจากขนาดเล็กที่สุดก่อนนะครับ แล้วเราก็ แล้วก็มันเป็นพุกเบอร์เจ็ดนะครับเราก็จะใช้ดอกที่เล็กกว่าประมาณครึ่งเบอร์นะครับผมนี่เป็นดอกเบอร์ หกจุดห้า แล้วก็ mark เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ปกติเนี่ยเจาะเล็กกว่าครึ่งเบอร์นะครับพุกมันจะใส่ได้แน่นพอดี มันควรจะเข้าไปแนบพอดีเลยแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ยึดมันซะโอเคอันนี้เป็นแผ่นหน้านะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดีไซน์ก่อนว่า เราจะติดยังไงถ้าเกิดว่าให้สวยก็น่าจะติดประมาณนี้ ติดเอาไว้ตรงกลางนะครับ ตัวแป้นนี้เราก็เจาะรูสำหรับร้อยสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาอุปกรณ์มาใส่ เราควรเจาะรูให้เล็กกว่าสกรูหน่อยหนึ่งก่อนนะครับเพื่อเป็นการนำให้มัน แล้วเราค่อยเอาอุปกรณ์ของเราวางเข้าไปนะครับแล้วเราก็ค่อยๆไขลงไป ตรงนี้ใช้ไขควงไฟฟ้าก็ได้นะครับแต่อย่าไขจนสุดนะครับผมเพราะว่าเราอาจจะเผลอจนทำให้เกลียวมันหวานได้นะครับผม เราไขจนมันเกือบสุดก็พอแล้วเราต่อด้วยไขควงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มต่อไฟแล้วนะครับตรงนี้มีตัว N อยู่นะครับเราเอาสายสีฟ้าต่อเข้าตัว N แล้วก็สายสีน้ำตาลนะครับต่อเข้าตัว L เนื่องจากสายไฟมันแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเราร้อยสายก่อน แล้วก็สายไฟจากเบรกเกอร์นะครับ ร้อยเข้ามาแล้วก็เอามาต่อ ช่องลายกับช่อง neutral เหมือนกันนะครับ ตรวจสอบว่าสายแน่นดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีสาย ground นะครับ ผมจะเอามาโผล่อีกช่องหนึ่ง คราวนี้ผมก็จะล็อกตัวเบรกเกอร์เอาไว้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยึดมันนะครับ แล้วเราก็ต่อสายกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับผมโดยที่สาย ground เราก็จิ้มเข้ารู ground จะมีสัญลักษณ์ ground คล้ายๆหมวกนะครับจิ้มเข้าไปเลย สายลายก็ต่อเข้ารูรูสัญลักษณ์ L นะครับสัญลักษณ์ลาย แล้วก็สาย N ต่อเข้า neutral อันนี้ของเดิมเขาทำสีเดียวกันมาเลยอันนี้เป็นปลั๊กอีกตัวหนึ่งที่จะต่อพ่วงมาแล้วก็ต้องรู้นะครับว่าถ้าเกิดว่าพ่วงก็คือแถวเดียวกับลายตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นการพ่วงสายลายมาแล้วก็ไปจิ้มเข้ารูลายนะครับอันนี้พ่วงจาก ground มานะครับเพราะฉะนั้นก็จะไปจิ้มเข้ารู ground สายนี้พ่วงจาก neutral มา แล้วก็จะจิ้มเข้าสาย neutral แบบนี้นะครับ จะใส่ให้ดีแล้วก็เอาใส่หน้ากากไปนะครับ แล้วก็เอาหน้ากากมาปิดนะครับ โอเค ตอนนี้เราไปเปิดเบรกเกอร์ใหญ่แล้วนะครับ แล้วเรามาเปิดเบรกเกอร์นี้ คราวนี้ถ้าเกิดว่าผมทดสอบไฟเนี่ย รูที่เป็นสายลายต้องมีไฟ จะเห็นว่ามีไฟอยู่ในนี้นะครับ รูที่เป็นสาย N ต้องไม่มีไฟ ข้างล่างก็ต้อง test ได้เหมือนกันนะครับ สาย L มีไฟ ช่อง N ไม่มีไฟ นะครับ แล้วก็ test ขา ground ด้วยนะครับ ก็แสดงว่าเรียบร้อยดีครับผม